สวัสดีค่ะ สวนตั้งสิน ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นสวนขายพันธุ์ไม้ป่ามะริดพันธุ์ไทยนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ทางสวนนะคะจัดจำหน่ายต้นกล้ามะริดพันธุ์ไทยนะคะ ราคาเริ่มต้น 120 บาท ขนาดไม่เกิน 20 เซนนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ 5 ใบขึ้นนะคะ และก็มีผลมะริดพันธุ์ไทยจำหน่ายผลละ 150 บาท มี 4-8 เมล็ดนะคะ อัตราการงอก 80-100% ค่ะ เพาะง่ายดูแลง่ายนะคะ แล้วก็มีเมล็ดสดด้วยนะคะ เมล็ดละ 30 บาทนะคะ ราคาผลตั้งตามราคาเมล็ดเลยค่ะ ทางสวนจะเน้นขายเมล็ดเพื่อเพาะพันธุ์ต้นกล้านะคะ จะไม่ได้เน้นขายเป็นผลไม้ ทางสวนเราอาจจะไม่ได้ฉีดยาผลมะลินะคะ อายุจะอยู่ได้ไม่นานค่ะ ส่วนผลนะคะไม่ว่า จะปล่อยทิ้งจนเนื้อทานไม่ได้ หรือว่าเนื้อยังทานได้นะคะ อัตราการงอกเท่ากันค่ะ ผลเมื่อแก่จัดนะคะ จะร่วงเองไม่ต้องสอยค่ะ หล่นปุ๊บนะคะ ผลจะแข็งมาก เป็นผลแก่ยังไม่สุกนะคะ ถ้าต้องการเพาะเมล็ดก็สามารถแกะออกมาได้ทันที แกะเมล็ดจากผลได้ทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าต้องการทานเนื้อนะคะ ต้องไว้อีกวัน 2 วันไม่เกิน 3 วันบีบแรงๆนิ่มหน่อย ผลถึงจะสุกทานได้ค่ะ รสชาติผลนะคะจะหวานมันค่ะ หวานพอดีไม่หวานมากนะคะ เนื้อจะเนียนละเอียดค่ะ อย่างผลนะคะสามารถนำมาแปรรูปทำไอศกรีมได้ค่ะ จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ หรือว่าจะมาทำเป็นส่วนผสมขนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ เค้กคุกกี้ ขนมไทยได้หมดนะคะ หรือจะมาทำน้ำปั่นทำโยเกิร์ตก็ได้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าแปลกใหม่อีกหนึ่งชนิดค่ะ ต้นนะคะ ต้นมะลินะคะ ความสูงที่สวนปลูกได้ปีละ 1 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางปีละ 1 นิ้วนะคะ ระยะการปลูกได้ตั้งแต่ต่ำสุดนี่ 4x4 ขึ้นค่ะ 4x4 ได้ 5x5 ได้ 6x6 ได้นะคะ ความสูงเริ่มตั้งแต่ 18 เมตรขึ้นเลยค่ะ มะลินะคะ เป็นไม้ป่าที่ใบใหญ่หนาแทบจะไม่ทิ้งใบนะคะ จะกินน้ำเยอะหน่อยค่ะ ต้องเน้นน้ำหน่อยนะคะ ไม้ตัวนี้จะชอบน้ำ ชอบแดด ชอบชื้นๆค่ะ ถ้าได้น้ำนะคะ จะโตดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ สนใจเรียนเชิญแวะมาชมที่สวนได้นะคะ ทางสวนเรานะคะ มีผลมะริดพันธุ์ไทยนะคะ สุกให้ชิมทุกวันเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ หากไม่สะดวกเดินทางนะคะ ทางสวนก็มีบริการจัดส่งนะคะ ผลมะริดกับเมล็ดมะริดค่ะ ส่วนต้นกล้านี่ทางสวนยังไม่มีจัดส่งเนื่องจากว่าใช้ถุงใหญ่นะคะ มะริดรากจะลงลึกนะคะ มีรากแก้ว การใช้ถุงเล็กจะไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับไม้ชนิดนี้สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีปัญหาทำให้รากขดได้ พอเอาไปปลูกแล้วอาจจะไม่โตได้นะคะ ทางสวนก็เลยจะใช้ถุงใหญ่เลยค่ะ น้ำหนักก็ต่อ1ถุงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 โลนะคะ เลยไม่สะดวกกับการจัดส่งสักเท่าไหร่ ถ้าสะดวกก็สามารถแวะมาชมที่สวนได้เลยนะคะ ค่ะสวนตั้งสินนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามทั้ง YouTube นะคะ ทั้ง Facebook จะมีเพจนะคะ ชื่อเพจต้นมะลิสวนตั้งสินค่ะ ค่ะสวนตั้งสินนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ